สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้เนาะ นางไลฟ์สดครับเรียบร้อยพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้าน ฝนฝนลำเพลินโชว์ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านขอบัตรด้วยครับ 42 ใบ
นี่เลยค่ะ
นี่นะครับ
นี่ 42 ใบ รวบรวมมาให้แล้วค่ะ
ฝนฝนลำเพลินโชว์
ได้ไหมคะฝนฝนลำเพลินโชว์
นั่งไปเมื่อกี้ขายไปได้ 42 ใบ 4,200 ขออนุญาตดูหน่อยครับว่าบ่าวตุ้ยโอนให้ท่านผู้ใหญ่บ้านหรือยังครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ครับ
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยค่ะ
โอนไปเรียบร้อยอิ่มบุญเลย แล้วผมก็จะไม่หลังจากนี้ผมก็จะไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเข้าแล้ว
อะไรนะอิ่มบุญ
ครับอิ่มบุญจริง
ถือว่าฉันไม่หิวไม่อยากเลยฉันก็อิ่มบุญก็แก่
ใช่ครับ ผมต่อไปผมจะไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเข้าแล้วบัดนี้เป็นหยัง ญาติ FC ผมไปเบิดเลย ปวดพวกม่วงบักแตงเป็นไงบ้างผู้ใหญ่บ้านเข้ากล้องครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่า FC แบบเป็นกันเองมาก แล้วก็แบบใจดีมาก ขอบคุณนะคะที่ support
อะไรนะฝนอะไรนะเขาบอก
ฝนจินตนาดาดาเด้งเด้ง
ไม่ที่มันบอกว่าฝนอะไรลำเพลินโชว์เหรอ
ฝนลำเพลินโชว์
ปวดพวกม่วงบักแตง
ฝนฝนลำเพลินโชว์
บัตรยังไม่ครบเลย เดี๋ยวผมจะผู้ใหญ่บ้านขายช่วงไหนนะ ขายบัตรช่วงไหน
ก็อยู่ในงานตลอดเลยค่ะ
เหรอ
หน้างาน
ผู้ใดอยากมาหาได้พี่น้องเนี่ยมาหาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเบิ่งจากช่องบอลตีเบิ่งดูแล้วมาเออมาดูตัวจริงมาได้เลยที่วัดสุริยาเย็น
ใช่ค่ะ
ตำบลหมักทัน พุทธา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา
พุทธาอำเภอเมืองไม่ใช่พุทธาพิมาน
สีมานังอ่ะสีมาเจอผู้ใหญ่บ้านหนาเป็นเวิ้นนี่แหละที่นี่พี่น้อง
เจอเลยค่ะหน้างาน
ตัวจริงขนาดนี้หน้าสดขนาดไม่ค่อยกล้าออกกล้องนะ
จ้า
นี่ ผมสิไปแจก อันนี้ผมจะแจกคนแก่กับเด็กๆ หรือว่ายังไง ก็ถือว่าผมกับ ผมถ่ายผู้ใหญ่บ้านแต่เช้าแล้วล่ะแต่ไม่คิดไม่ฝันว่าพ่อแม่มันจะมาสนับสนุนขนาดนี้เนาะผู้ใหญ่บ้านก็บอกป้าฉันก็ไม่เคยคิดว่าจะขนาดนี้เลยนายว่าจะนี่ครับพี่น้องจัดการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ จะไปไหนต่อปะเนี่ย
ก็กลับบ้าน
แม่ครัวก็กลับบ้าน
แล้วตอนเช้า
อันนี้ FC รอ FC รอเนี่ย
แล้วตอนเช้าแม่ไม่มาทำกับข้าวให้กินเลยที
ต้องมาทำให้พระ
นี่ได้พี่น้อง
ไม่จะจ่ายแม่สักใบหรอ
ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ
เอาพี่โอ้เมน
มันคือหลายแต่พี่น้องจะเรียกพี่น้องเด้อ C2 นะพี่น้องกับหา9หา
ค่ะ
ไม่ได้บอกอะไรนะนี่เนาะ
เออไม่ได้บอก595เลขสวยด้วย
พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกับผู้ใหญ่บ้านทั้งวันเดี๋ยวผมจะตามถ่ายผู้ใหญ่บ้านทั้งวันเลย
แล้วก็โทรกับพี่ทำกระทงตรงนู้นนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะตามไปถ่ายนะผู้ใหญ่บ้านเพราะว่า FC บอกว่าอยากพาไปเจอน้ำหวานนางเอกของวงนี่แหละหน้าตาคล้ายกันแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านเด้ออะคุยกันธุระปากปังกันมาเลยเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
นี่ อย่าบอกว่ามีอีกนะ หมดแล้ว
รอหน้างานอย่างเดียว
แหน่120เนาะ
ค่ะ
สอดแจ้ง
สอดแจ้ง
นี่พี่น้องขอบคุณครับนี่พี่น้องนี่ครับพี่น้องผมจัดการเรียบร้อยเดี๋ยวบ่าวตุ้ยจะทำแจกด้วยพี่น้องเนอะเดี๋ยวบ่าวตุ้ยเสียแจกเองจะทำคลิปแจกหน้างานแจกคนแก่ เท่าไหร่นะครับ120ใช่ไหม120เนาะนี่ครับพี่น้อง120พี่น้องเนาะนี่ครับโอ้ยสปอตไลท์เขามาเปิดคือว่ามาเสียบเปิดนะนี่ครับบอสปอตไลท์ของม่วงครับ ของทีมงานมีหรอ นี่พี่น้อง อันนี้กับฝนอาจจะหยอกนิดๆหน่อยๆเนาะนี่ครับ เออทำไมเราไม่เอาไฟมาติดสักหลอดหน่อยทั้งวัดไม่มีเลยบ่นี่
กำลังจะตกลงว่าตกลงเองจะขน
เออคุณพัดมีให้บ่เนี่ย
เนาะขนขึ้นไปข้างบนเนาะแล้วพวกแกไปตั้งกินข้างบนเนาะ
นี่ครับน้อง
ตรงนี้มันมืดอ่ะ
มา
คุยกันว่าอย่างนี้ไงเนาะมันมืดเนาะ
ไปกินข้างบนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวตามไปเด้อเดี๋ยวคุณไปยกไปข้างบน
มันมืดแค่ตรงนี้
เจ้าเสื้อบ้าๆเพิ่นไอ้กับเขาแซ่บดีบัดเนาะเรื่องจริง
แซ่บครับแซ่บ
อีดีผมไม่ได้นั่นนะผมพูดจากใจจริง อร่อยจริง
เมื่อกี้เขากินจานเดียวผมเบิ้ลสอง
แม่นอันนี้เพิ่นทำเนี่ยคนข้างในเพิ่นทำกับข้าวแซ่บจริงวัดเนี่ย
วันนี้ก็รับไป
นี่พี่น้อง
ตั้งรักแล้ว
ตอนนี้ทีมงานเป็นนั่นแหละพี่น้องเนาะทีมงานเขาก็ตั้งไว้ที่อยู่นี่พี่น้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ด้วยพี่น้องที่สนับสนุนไหนพี่น้องเนาะสุดยอดเลยครับเหมาบัตรเหมาหยังเนาะพอฮักทั้งอัน FC เราเอง FC น้องแข้ง FC หลายคนนะพี่น้องที่เหมาบัตรให้เนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เป็นกันเองกันเองน่ารักพ่อพ่อแม่เพิ่นก็น่ารักอีหลีนี่พัดมีนะมาตำหุงยิงอะไรตัวเนี่ยเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิบอกนี่ครับ มื้อนี้ผมก็สินอนนี่พี่น้อง นี่ครับ ฝนเลยนิดนึง นี่ครับ กินข้าวว่าล่ะเพิ่นเอฟเอาพัดมีตำหุงมาฮะ มันเหลือพัดมีก็ตำหุงแล้วเปอร์เซ็นต์ไปหาเฮาเขามีบ่ล่ะ ฮะ ผัดหมี่ตำบักหุ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้หั่นนะ
หาจอบเจ้าผู้สาวผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นเจ้า
เอาคือฮู้
เห็น
โอ้ย เราก็เป็นผู้งามกระดอกเนาะ ไผสิบ่อยากจอบเนาะ
โอ้ย ผู้ใดก็อยากเป็น
แล้วโสดปะ
เออ บ่ได้ถามเล่าไหม
มีแต่คนอยากเป็นผู้ช่วยบ่นี่
ฮะ กูอยากย้ายมาอยู่เลยแหละ อุ้ย ไหนครับ มึงได้ไป FC กับเหมาบัตรมึงนะ
เป็นผู้ช่วย
ซื้อบัตรซอยเพิ่นตั้ง 42 ใบพุ้น
โอ้
เราก็ขายได้
บัตรเท่าไหร่นะ
บัตรแข็ง 100 หน้างาน 120
ผู้งามเนาะ
ประมาณเกือบ 3,000 ใบแล้วมั้ง
ผู้งามเนาะ
กูก็งามปานนี้ล่ะ แม่ดวงน่ะสวย แม่ดวงค่อยน่ะสวย
แต่เพิ่นบ่ได้อยู่โคราชไหม
แม่ดวงค่อยสวย เอ้ย สวยแหละ เว้าดังใส่ นี่พี่น้อง ทีมงานเท่ากับ มันมีละอองนิดหน่อยพี่น้อง หวังว่าพรุ่งนี้ หวังว่าคือสิบ่มีหยัง ขอให้ นี่ครับพี่น้อง ไฟเอาสปอนลงออนไลน์มาแม่
บ่ ขึ้นบ่ได้ขึ้นแล้ว
เอาสำเนียงมา แม่นใช่ เป็นหมื่นใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่า มัดไว้แค่นั้นแหละ พอมันหมื่น มันอันตราย นี่ครับพี่น้อง เอาอย่าลืมพี่น้อง มาให้กำลังใจกันที่
โอ้ ลงไปเด้อ
วัดสุริยะ ไปกินเขาพอดี เดี๋ยวสิบอกพอดีเด้อ วัดสุริยาเย็น เนาะ อำเภอเมืองพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง เนาะ นี่ครับ นี่ ขอบคุณหลายพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะ แล้วเจอผู้ใหญ่บ้านแน่นอนพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฝนเนาะ เดี๋ยวเขาหยุดแล้วครับ เดี๋ยวผัดหมี่ เดี๋ยวผมจะมากินที่นี่แหละ ครับ เพราะว่ามันทำไม่ได้แล้ว นี่พี่น้อง เพิ่นย่านแต่เฮาบ่ได้กิน เพิ่นเตรียมตำบักหุ่งมาให้ไว้แล้วเฮาแล้ว
พี่เมิน
เนาะ
พี่เมินตอนนั้น
พี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่หมดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL เนาะ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ